ข้อ 8 เป็นการผสม ผสานกันระหว่างเรื่องดึงตัวร่วมกับเรื่องผลต่างกำลังสอง มีประโยคนึงที่พี่อยากให้น้องจำไว้เลยก็คือ การแยกตัวประกอบพหุนามที่ พวกเราทุกคนจะต้องคิดถึงเป็นสิ่งแรกเลยคือการดึงตัวร่วมจำไว้เลยนะครับการแยกตัวประกอบพหุนามที่พวกเราทุกคนนะครับจะต้องคิดถึงเลยเป็นสิ่งแรกก็คือการดึงตัวร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 8 เนี่ยเราจะต้องดึงตัวร่วมก่อน ข้อ 8 นะครับ x กำลัง5ลบ 25x นะครับ 1 2 2คนนี้ดึง x ออกมานะครับ คนแรกก็เหลือ x กำลัง4ลบ25นะครับ น้องๆครับอะไรยกกำลัง2ก็ได้4 x กำลัง4ก็คือ x กำลัง2ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่สูตรผลต่างกำลัง2 x หน้า กำลัง2ลบหลังกำลัง2โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า ลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง น้องๆครับพอถึงขั้นนี้เนี่ย จะมีหนังสือบางเล่มเพื่อนๆบางคนนะเขาอาจจะแยก x กำลังสองลบ5ต่อนะครับแต่พี่ไม่แยกละเพราะถ้าแยกต่อเนี่ยเดี๋ยวเลข5จะติดรูทเนี่ยน้อง เพื่อนๆบางคนบอกว่าพี่ขอแยก x กำลังสองลบ5นั้นเป็น x กำลังสองลบกับผลที่2ของ5ยกกำลังสอง จริงๆแยกได้นะ แต่ว่าเขาไม่นิยมเขานิยมแยกให้เป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะแบบนี้นะ ตอบนี้เลย x คูณด้วย x กำลังสองลบ5คูณด้วย x กำลังสองบวก5เรียบร้อย ทำความเข้าใจ ข้อ15พร้อมดึงตัวร่วมเสร็จ3พจน์ ข้อ15ดึงตัวร่วมแล้ว3พจน์ โอเคนะครับ1 2 3 3พจน์นี้นะครับดึง a ออกมา ดึงออกมาแล้วพจน์แรกเหลือ a กำลังสองดึงออกมาแล้วพจน์ที่2เหลือ a ดึงออกมาแล้วพจน์ที่3เหลือลบ6ทำความเข้าใจ อะไรคูณกันได้ลบ6บวกกันได้ลบ1ลบ3กับบวก2กลายเป็น a คูณด้วย a ลบ3แล้วก็คูณด้วย a บวก2นะครับ หาเวลาว่างนะครับเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยออกกำลังกายบ้างนะครับ พี่โชคดีนะครับตอนเด็กๆถูกจับออกกำลังกายบ่อยนะ พี่ต้องขอบคุณคุณครูภาละที่โรงเรียนเก่า ข้อ16นะครับ หนักเลยครับหนักมากเลยครับ จับวิ่งโอ้ย จำได้เลยครับ พี่ต้องขอบคุณนะทำให้พี่สุขภาพโอเคนะ น้องครับ1 2 3ดึง x ออกมาครับพจน์แรกเหลือ x กำลัง2พจน์ที่2เหลือบวก x พจน์ที่3เหลือ ลบ42อะไรคูณกันได้ลบ42บวกกันได้1ครับ x บวก7กับ x ลบ6เก่งมากครับ ถูกต้องครับ ต่อไปข้อทวน3 3 3 4พร้อม3 3 2 x กำลัง2บวก 5x บวก2ข้อนี้ง่ายเลย เพราะ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2เป็นจำนวนเฉพาะคือเลข2แยกได้แบบเดียวคือ x กับ 2x แยกได้แบบเดียวคือ x กับ 2x กลายเป็น x คูณด้วย 2x ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกล จะได้5เลข2เนี่ยแยกออกมาเป็น2คูณ1 2คูณ 2x ได้ 4x 1คูณ x ได้ 1x 1x บวก 4x ได้ 5x ปูปูเรียบร้อย3 4ทำเองดีกว่า ไปสอนข้อสุดท้ายครับข้อ41ครับ เดี๋ยวโจทย์เพิ่มเติมจะเป็นชิ้นแล้วนะ ข้อ41หลายคนงงครับเอาไหนออกพี่ ไหนออกพี่ไม่เห็นมีพจน์วงเล็บร่วมเลยถูกต้องน้องน้องต้องแยกตัวประกอบก่อน ถูกต้องน้องน้องต้องแยกตัวประกอบก่อน หน้า56นะครับ หน้า56นะครับ เตรียมตัว41นะครับ x กำลัง2ลบ y กำลัง2แล้วก็บวก x ลบ y นะครับ น้องมีความสามารถพิเศษอะไรนะครับน้องหากล้องมือถือเนี่ยครับบันทึกความสามารถพิเศษตัวเองแล้วลง YouTube นะครับ มีโอกาสมีแมวมองนะครับจริงๆนะครับ มีคนที่ได้เกิดจาก YouTube มาเยอะมากนะครับ เขาไปตีกลองโชว์ใน YouTube ครับคือเขาตีเก่งมากแต่เขาไม่มีช่องทางเพราะว่าอะไร การที่จะไปเป็นดาราหรือว่าเป็นนักดนตรีระดับประเทศได้เนี่ยคุณจะต้องมี นะครับคนรู้จักใช่ไหมครับก็ YouTube เนี่ยครับเป็นเสมือนเวทีของคุณถ้าคุณเป็นอะไรนะคุณอาจจะเต้น cover เก่งหรือว่าไงคุณอาจจะตีกลองเก่งอาจจะทำอะไรเก่งคุณบันทึกลง YouTube ครับแล้วเดี๋ยว ถ้าคุณเก่งจริงเนี่ย จะมีแมวมองแต่ไม่เอาประเภทที่แบบว่านะครับถ่ายเพื่อนตีตบกันนะครับแล้วลง YouTube นะครับขายหน้าโรงเรียนมากเลยนะครับมีโรงเรียนหนึ่ง <laughs> นะครับมีคลิปอยู่ใน YouTube ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีจริงๆน่าจะมีหลายโรงเรียนนะแต่ว่าพี่เจอโรงเรียนหนึ่งนะอย่าเอาคลิปอะไรแปลกๆลงไปครับมันประจาน เข้าใจไหมโอเค นะน้องครับหน้ากำลังสองลบหลังสองได้อะไรครับหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง บวก x ลบ y ครับ นะตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตมีทุกอย่างครับน้อง มันมีข้อดีข้อเสียครับ ต้องมีสติในการบริโภค x ลบ y ครับน้องครับดึง x ลบ y ออกมาครับพจน์แรกเนี่ยจึงเหลือ x บวก y ครับพจน์แรกจึงเหลือ x บวก y ทันไหม ส่วนพจน์ที่สองนี้หมดเกลี้ยงเขียน หมดเกลี้ยงเขียน1เราสามารถตัดวงเล็บเล็กออกได้เลยแล้วยุบวงเล็บใหญ่ให้กลายเป็นวงเล็บเล็ก แบบนี้แหละครับน้องจบเลย โอเคนะครับการแยกประกอบอีกหลายๆแบบนะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาเพิ่มเติมให้น้องอีกทีนึงในภายหลังนะครับตอนนี้ฝากการบ้านแค่นี้ก่อน